สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูหัวแยกเพิ่มพอร์ตที่จุดบุหรี่ในรถยนต์แล้วก็ยังสามารถที่จะใช้งานพอร์ตชาร์จ USB ได้ 2 พอร์ตด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Baseus สามารถที่จะจ่ายไฟได้ 3.4 แอมป์นะครับ แล้วก็ยังมีพอร์ตที่จุดบุหรี่ด้วยเป็นรูปตัว Y นะครับสำหรับตัวนี้ก็ลักษณะการใช้งานก็แบบนี้เลยนะครับ จะมีพอร์ตที่จุดบุหรี่เพิ่มก็คือพอร์ตเดิมแต่เราแค่แยกเป็นพอร์ต USB A ออกมานะครับ ในส่วนสเปคก็เท่าที่เขียนไว้ก็คือตัวนี้นะครับ Input ก็คือไฟรถยนต์นี่แหละจะเป็นไฟรถเล็ก 12 โวลต์ก็ได้ 24 โวลต์ก็ได้นะครับ USB A จ่ายไฟได้ที่ 5 โวลต์ 3 แอมป์ ส่วนตัวที่เป็นที่จุดบุหรี่นะครับ มากสุด 40 วัตต์ ซึ่งปกติแล้วตัวที่เราใช้งานทั่วไปพอร์ตที่เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะจ่ายไฟได้ที่ 12 โวลต์ แล้วก็มากสุด 10 แอมป์ก็คือ 120 วัตต์นะครับ ตัวนี้ถูกลดทอนลงมาจะจ่ายไฟได้แค่ 40 วัตต์เท่านั้นเอง เนื่องจากอาจจะผ่านวงจรด้านในนะครับ ก็ไม่เป็นไร หมายความว่าคุณสามารถเอาอุปกรณ์ที่ไม่เกิน 40 วัตต์มาต่อออกพอร์ตนี้ก็ได้นะครับ ส่วนด้านในประกอบไปด้วยคู่มือแล้วก็ไดอะแกรมนะครับสำหรับไดอะแกรมพื้นฐานก็ประมาณนี้ แล้วก็ใบรับประกันนะครับ เห็นเขาบอกว่ารับประกัน 12 เดือนหลังจากวันที่ได้รับนะครับ ลองทักแชทไปถามร้านค้านะ ผมซื้อมาจากร้านค้าออนไลน์ก็ยังไม่ได้ถามเลยปกติก็ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องประกันเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวอุปกรณ์ก็จะเล็กๆนะครับ เท่านี้ เล็กกว่าฝ่ามือด้วย ผมทดลองแล้วนะครับ บริเวณนี้เขาจะมีเขียนข้อความไว้นิดหน่อย ตอนนี้ทดสอบแล้วข้อมูลเลือนหายไปแล้วนะครับ ประมาณนี้นะ ซึ่งตรงนี้แน่นดี สังเกตได้จากตรงนี้ก็ได้เนี่ยครับ ผมกดแล้วมันจะไม่ลง มันจะแน่นมากๆนะครับ ตรงนี้ก็เด้งนิดหน่อย แต่ตรงนี้แน่นมากๆ บริเวณที่เป็นพอร์ตที่จุดบุหรี่ก็สูงสุด 40 วัตต์ ส่วนด้านนี้จะเป็นพอร์ต USB A มีไฟด้วยนะครับ มียี่ห้ออยู่ตรงนี้ เป็นรูปตัว Y ประมาณนี้ ผมจะลองทดสอบด้วยอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ ซึ่งเสียบกับไฟบ้านแล้วก็จ่าย output ได้ 12 โวลต์ 10 แอมป์เท่ากับในรถยนต์นะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาใช้งานค่อนข้างนานละนะครับ เพื่อแทนไม่จำเป็นต้องไปทดสอบกับรถยนต์นะครับ จะออกมาเป็นพอร์ตที่จุดบุหรี่แบบนี้ แล้วเราก็ทดสอบเลยครับ โอเค ติดแล้วนะครับ เป็นไฟสีฟ้า หลังจากนั้นก็ทดสอบเลยครับ โอเค ตอนนี้แบตเตอรี่ของตัว มือถือ Android อยู่ที่ 43% นะครับ ลองสังเกตดู ไม่ได้ fast charge นะครับ ส่วนตัวไฟที่จ่ายได้ก็คือ 4 โวลต์ 1.6 แอมป์ก็ตามที่เขาเขียนเอาไว้เนื่องจากว่าไฟที่จ่ายผ่าน USB ตัวนี้จะเป็น 5 โวลต์เท่านั้น 5 โวลต์ 3 แอมป์ฉะนั้นจะไม่ใช่ Quick Charge 3.0 แน่ๆนะครับ ปกติ Quick Charge 3.0 จะเป็น 9 โวลต์ประมาณ 2 แอมป์นะครับ เช่นเดียวกันลองดูพอร์ตนี้ก็น่าจะไม่ใช่ Quick Charge 3.0 จ่ายไฟที่ประมาณ 5 โวลต์ไม่เกิน 2 แอมป์นะครับ ถ้าพูดถึงประสิทธิภาพก็ถือว่าค่อนข้างโอเคกลางๆนะครับ สามารถที่จะจ่ายไฟได้ 5 โวลต์ประมาณ 2-3 แอมป์ก็โอเคกับการชาร์จมือถือนะครับ แต่ไม่ใช่ Quick Charge 3.0 แล้วก็ในส่วนนี้ก็จ่ายไฟไปเป็นที่ชาร์จอื่นก็ได้ หรือจะเป็นติด GPS ก็ได้อื่นๆนะครับ แต่จุดสำคัญก็คือเขาสะดวกดี สามารถเพิ่มพอร์ตที่จุดบุหรี่แล้วก็เพิ่มพอร์ตตัวนี้ออกมาใช้งานได้นะครับ ตามต้องการถ้าเกิดใครต้องการสินค้าหัวชาร์จแยกแบบนี้ก็ Baseus ก็เป็นทางเลือกครับ ค่อนข้างโอเคเลย จุดสำคัญที่จะทำให้ใช้นานและใช้ดีก็คือตรงนี้ต้องแน่นๆแน่นมากๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ใช้งานได้ดีปกติ
มาดูการใช้งานในรถนะครับ ผมจะตัวนี้มาแทนจุดเดิม ซึ่งก่อนหน้านี้ปัจจุบันนะครับมี 2 พอร์ต สามารถจ่ายไฟได้ 5 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ ตัวนี้ผมหวังว่าจะเอามาต่อพอร์ตได้อีกนะครับ ก็ สามารถที่จะใช้งานได้ผมทดสอบแล้วตามนี้เลย เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ จะได้พอร์ตที่เป็น 2 แอมป์มานะครับ 5 โวลต์ 2 แอมป์ 2 ตัว แล้วก็สามารถต่อได้อีกนะครับ เช่นเดียวกันผมก็สามารถเสียบตรงนี้ได้ นะครับ เครื่องตัวนี้ที่ต้องการ 5 โวลต์ 2 แอมป์ก็ทำงานได้ กล้องก็ทำงานแล้วนะครับ เราสามารถต่อออกตรงนี้ได้ 40 วัตต์ max นะครับ หรือไม่ก็เราสามารถที่จะย้ายพอร์ตตัวนี้มาได้เช่นเดียวกันนะครับ มาใช้งานตรงนี้เลย เนี่ยครับ ย้ายเครื่องมาแล้วครับ นะครับ สามารถใช้งานได้ดีนะครับ ก็ 5 โวลต์ 2 แอมป์ได้ แล้วก็ตรงนี้ก็ 5 โวลต์ 2 แอมป์ได้นะครับ ตามสเปคที่เขาระบุไว้ ส่วนเรื่องการเสียบนะครับ ไม่ต้องห่วงแน่นมากเนี่ยครับ เราสามารถที่จะใช้งานได้แข็งแรงดีนะครับเนี่ยนะแน่นเลย แน่นเท่ากันกับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็แน่น ตัวข้างล่างก็แน่นนะครับ
สำหรับผมก็ซื้อมาใช้เองนะครับกะว่าตรงนี้จะเอาไว้เสียบกับกล้องหลังรถ แล้วก็อีกจุดหนึ่งเอาไว้เสียบกับเครื่องฟอกอากาศนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็แยกมาผมตั้งใจจะเอาไว้เสียบกับ GPS แบบที่จุดบุหรี่นะครับ ซึ่งผมมีละเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ชมในคลิปถัดไปนะครับ ก็ถือว่าครบถ้วนใช้งานได้ดี ผมใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วสำหรับสินค้าตัวนี้ทางร้านขายไม่แพงนะครับ ถ้าเกิดท่านใดมีคำถามก็คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปเดี๋ยวจะรีบมาตอบให้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ